สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรังสรรค์ทองทาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี วันนี้จะได้มาพูดถึง positive negative frequency ที่เกิดขึ้นในการทำ discrete Fourier transform นะครับนะต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้า positive negative frequency เนี่ยนะครับใน discrete time domain เนี่ยที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยอาจจะแตกต่างจาก continuous time domain นะมีส่วนที่แตกต่างกันนะครับ มีส่วนที่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นแล้วกันนะครับนะมันเป็นปรากฏการณ์ที่อาจจะเรียกว่าเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับนะเราถึงจำเป็นจะต้องทราบนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจหรือว่าไม่ไปตกหลุมพราง โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับนะเริ่มต้นจาก positive frequency ก่อน ความจริงอะผมตั้งใจจะพูด negative frequency แต่ว่ามันจะเข้าใจได้ง่ายกว่าถ้าพูดถึง positive frequency ก่อนนะครับ เพราะมันตรงไปตรงมานะยกตัวอย่างเช่นผมมี sequence sequence หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า xn นะครับนะที่เกิดจาก xk ที่เป็นค่าคงที่นะครับ อาจจะเป็น complex ก็ได้นะตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญนะครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ตัวหลังนะครับ e ยกกำลัง j สอง pi k เล็ก n เล็ก แล้วก็หารด้วย n ใหญ่นะครับนะตัวหลังเนี่ยเรารู้จักมันในชื่อของ phasor นะครับนะ n เนี่ยเป็นเหมือนเวลานะครับ n เล็กเนี่ยก็เพิ่มไปเรื่อยๆ เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม เป็น สี่ นะครับ ส่วน k เล็กหารด้วย n ใหญ่เนี่ยเรารู้จักมันในชื่อของความถี่นะครับ เป็นการแบ่ง Digital Frequency จาก สอง พายออกเป็นส่วนเล็กๆนะครับ จะเป็นกี่ส่วนนะครับ เช่น n ใหญ่เนี่ยนะครับอาจจะเป็น หกสิบสี่ ก็คือแบ่ง สอง พายออกเป็น หกสิบสี่ ส่วน แล้ว k เล็กเนี่ยจะเอามากี่ส่วนนะครับนะ k เล็กเป็น เก้า เป็น เก้า ของเมื่อ n เปลี่ยนไปเป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม นะครับนะไอ้เจ้า phasor ตัวเนี้ยก็จะก้าวตามค่าของ k เล็กนะครับ จากการที่แบ่ง n ใหญ่ออกมานะครับนะอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ ถ้าผมแบ่งวงกลม สอง พายเนี่ยออกเป็น แปด ส่วน ก็คือให้ n ใหญ่มีค่าเป็น แปด นะครับ ส่วน k เล็กเนี่ยมีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นความถี่เนี่ยก็จะเป็น สอง พาย หนึ่ง ส่วน แปด นะครับนะจะมองว่าแบ่ง สอง พายออกเป็น แปด ส่วน หรือว่ามองว่าแบ่ง หนึ่ง พายออกเป็น สี่ ส่วนนะครับ หนึ่ง พายก็คือครึ่งวงกลมก็คือเรื่องเดียวกันนะครับนะตามรูปนี้เลย ถ้าแบ่ง สอง พายออกเป็น แปด ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นมันหมุน แปด ครั้ง ก็จะครบหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวจะหมุนนะครับนะ ตอนนี้ยังไม่ได้หมุน ตอนนี้หยุดไว้ก่อน นี่คือหนึ่ง step ของเขา step ที่สอง step ที่สาม step ที่สี่ ก็จะว่าไปเรื่อยตามค่า n นะครับ ขอย้ำอีกทีว่าเราเริ่มจากอะไรง่ายๆที่เข้าใจได้นะครับนะถ้ารู้สึกเข้าใจอาจารย์พูดอะไรง่ายจังใจเย็นๆใจเย็น นะผมไม่สามารถเริ่มจากอันที่ยากๆแล้วให้เข้าใจได้ ต้องเริ่มจากอันที่ง่ายๆที่เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับใครก็เข้าใจ จากนั้นเรามาคุยกันเรื่องคำว่า positive กับ negative ก่อน positive ก็คือการที่เรามองเห็นไอ้เจ้า phasor เนี่ยไอ้ลูกศรตัวนี้นะครับเรียกว่า phasor นะครับ นะ positive frequency ก็คือการที่เรามองเห็น phasor นี่เคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่คือทิศทางที่เป็นบวก ตามสากล นะครับนะซึ่งเดี๋ยวตอนนี้มันก็จะหมุนในทิศทางที่เป็นบวกนั่นแหละ นะครับนะ คุยกันก่อนนะทิศทิศนี้นะถ้าปรากฏว่าเห็นมันไปทิศนี้ก็แสดงว่าเป็นบวกในทางตรงกันข้ามนะครับถ้ามันลงมา ก็จะเห็นว่ามันเป็นลบนะครับแต่ตอนนี้เอาบวกก่อนนะครับนะ อ่ะว่ากันเลย ถ้าเราให้ n เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับจากศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่นะครับ phasor ตัวนี้ก็เปลี่ยนมุมจากพายส่วนสี่นะครับเป็นสองพายส่วนสี่เป็นสามพายส่วนสี่นะครับ step ทีละพายส่วนสี่เราก็จะเห็นมันหมุน ทวนเข็มนาฬิกาไปทิศทางที่เป็นบวกนะครับนะ เราก็จะเรียก phasor ตัวนี้ว่ามันมีความถี่เป็นบวกก็ตรงไปตรงมานะครับนะซึ่งผมก็เขียนบอกไว้แล้วนะครับถ้า k หารด้วย n ใหญ่มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ phasor ก็จะมีความถี่เป็นบวกนะครับนะในกรณีของเราเนี่ย k เป็นหนึ่ง n ใหญ่เป็นแปดนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเรายังอยู่ที่ positive frequency คราวนี้ n ใหญ่ยังเป็นแปดแต่ว่า k เล็กเนี่ยเป็นสองนะครับก็แบ่ง สองพายออกเป็นแปดส่วนเหมือนเดิมแต่เอามาทีละสองส่วนนะครับนะสองส่วนหรือว่าเก้าสิบองศาหนึ่งมุมฉากนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ n เพิ่มขึ้นนะครับจากศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามนะครับ phasor ของผมก็จะขยับทีละ เก้าสิบองศา นะครับก็ตรงไปตรงมานะครับเมื่อก่อนหน้านี้ขยับทีละสี่สิบห้าองศาคราวนี้ขยับทีละเก้าสิบองศาเรามาพูดถึง negative frequency บ้างนะครับจริงๆเป็นจุดประสงค์ของคลิปนี้นะครับนะไปพูด positive ให้เข้าใจก่อน negative frequency นะครับถ้า k เล็กหารด้วย n ใหญ่ มากกว่า ศูนย์จุดห้า แต่ว่าน้อยกว่าหนึ่งนะครับจะเกิด negative frequency นะครับนะ ยกตัวอย่างเดิมนะครับ n ใหญ่เท่ากับ แปด แต่ว่า k เล็กนะเท่ากับ เจ็ด นะครับนะ เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เขาหมุนนะครับตามรูปนะครับก็จะเริ่มหมุนจากแกน x นะครับนะ หมุนมาเกือบจะครบหนึ่งรอบขาดอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับขาดอยู่หนึ่งส่วนแปด ของสองพาย นี่คือเมื่อ n เป็นหนึ่ง พอ n เป็นสองเขาจะเริ่มต้นนับจากจุด ปัจจุบันนี้ นะครับจุดที่เกือบจะถึง หนึ่งรอบเนี่ยนะครับนับไปอีก เจ็ดส่วนแปดรอบนะครับก็จะเกือบครบหนึ่งรอบอีกเช่นกัน นะ ขอให้เข้าใจว่านับครั้งต่อไปจะต้องนับจาก ปลายของก่อนหน้านี้ อ้าวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับก็จะเห็นชัดเจนนะครับทุกครั้งที่ phasor ผมเคลื่อนเนี่ยนะครับเคลื่อนไปทางบวกนะ แต่เคลื่อนไปเจ็ดส่วนแปดรอบเกือบครบหนึ่งรอบ นะครับ สิ่งที่ปรากฏนะครับที่ประหลาดมากก็คือว่า จะมองเห็นจุดแดงเนี่ย มันวิ่งถอยหลัง วิ่งไปทาง negative frequency นะครับสังเกตดีๆนะ ผมเนี่ยนับไปทางบวกนะครับนับไปเจ็ดส่วนแปด เกือบครบรอบแต่ไม่ครบขาดไปนิดหนึ่ง รอบหน้าผมก็นับอีกเจ็ดส่วนแปดนะครับเกือบครบหนึ่งรอบ นะ ผลจากการเดินไปทางบวก ที่เกือบครบหนึ่งรอบ แต่ทุกครั้งที่ผมดูนะครับที่ผมทำการชักตัวอย่างที่ผมทำการ sampling ผมจะพบว่าเฮ้ย phasor มันเดินถอยหลังไปทาง negative frequency ซึ่งปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเฉพาะใน discrete time นะครับนะถ้าเป็น continuous time นะครับถ้าผมวิ่งไปทางบวกยังไงก็จะเห็นบวกเสมอจะไม่เห็นลบแบบนี้ นะครับนะ เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องทำแอนิเมชันให้ดูถึงจะเห็นนะครับ แล้ว ถามว่าอาจารย์ครับแล้วสิ่งที่ เห็นเนี่ยที่มันจริงๆมันเป็นบวกแต่ว่ามัน เราเห็นมันปรากฏมันวิ่งไปทางลบเนี่ยมันมียกตัวอย่างให้เห็นได้ไหมนะครับผมจะยกตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยนะครับเป๊ะๆเหมือนกันเลย นะครับก็คือการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ นะครับที่โคจรรอบโลกเนี่ย ดวงจันทร์โคจรรอบโลกนี่ใช้เวลานานกว่าที่โลกหมุนรอบตัวเองนิดหนึ่ง นะครับนะสมมุตินะครับวันวันนี้สมมุติวันนี้ มองเห็นดวงจันทร์ที่ ตรงศีรษะนะครับตอนเวลาเที่ยงคืน นะสมมุตินะครับไม่ต้องสนใจว่าข้างขึ้นข้างแรมแรมเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่สมมุติ วันพรุ่งนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนเหมือนกัน นะ จะมองเห็นพระจันทร์คล้อยไปทางทิศตะวันออก อุ้ย เหมือนพระจันทร์เดินถอยหลังนะ <laughs> จริงๆพระจันทร์เดินจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก นะครับเหมือนพระอาทิตย์เนี่ยนะครับไม่ต้องสนใจว่าใครโคจรรอบอะไรนะครับสนใจว่าเราอยู่บนโลกเรามองเห็นพระจันทร์จากตะวันออกไปตะวันตกแต่ถ้าเราทำการ sampling ที่เวลาเดิมนะครับเที่ยงคืนหรือกี่โมงก็ได้เอาเวลาเดิม นะครับเราจะมองเห็นพระจันทร์ค่อยๆเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกนะครับเพราะพระจันทร์มาช้า นะครับนะจริงๆเราไปทาง positive แต่มัน เป็น negative ด้วย มันปรากฏทุกครั้งที่เราทำการ sampling นะครับก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับนะว่าถ้าเราแบ่งวงกลมนะครับ เป็น ครึ่งวงกลมนะครับถ้าความถี่ของเราเนี่ยน้อยกว่าพาย นะครับน้อยกว่าครึ่งวงกลมอยู่ข้างบนตามตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองนะครับเราก็จะเห็นมันเป็น positive frequency แต่ถ้าความถี่ของเรานะครับเกินพายแต่ไม่ถึงสองพาย นะครับ เราจะมองเห็นมันเป็น negative frequency นะครับนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นใน discrete time แท้ๆเลยนะครับสวัสดีครับ